สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาคุยในหัวข้อชนะตลาด OTC โดยใช้แอปสุ่ม Random Generator นะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าแอป IQ Option แล้วนะครับ มาพร้อมกับโปรแกรม Random Generator นะฮะ ตรงนี้นะครับ ชื่อเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ โปรแกรมนี้นะครับ นี่นะฮะ Random Generator นะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ผมจะเอามาใช้สุ่มก็ได้นะฮะ ซึ่งมันสามารถทำกำไรได้เช่นกันนะฮะ ในเทคนิคมั่ว Pattern นะครับ วันนี้เพื่อนคนไหนที่ขี้เกียจเขียนโพยหรือว่าไม่มีโปรแกรมสุ่มนะ แนะนำ Random Generator ก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับโปรแกรมนี้นะครับติดตั้งแล้วนะฮะเข้ามาเลยนะฮะเปิดนะครับ เข้ามาละนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะตั้งค่านะฮะเดี๋ยวผมไปที่การตั้งค่าไอตัวหน้าโปรแกรมก่อนนะฮะแล้วก็เซตว่าเป็น put อันนึงนะครับ แล้วก็เซตเป็น call ครับ แค่นี้เองนะฮะแล้วก็สร้างเลยครับ ฟึบนะฮะแล้วก็ตั้งว่าเป็น binary option นะฮะ BO นะครับ เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือโปรแกรมที่เราสามารถจะใช้ได้เลยฮะกดอย่างนี้ฮะมันก็ spin ให้ละนะครับไม่ put ก็ call ไม่ call ก็ put มีแค่2ตัวถูกไหม เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โปรแกรมนี้ทำกำไรกันดูนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ EUR USD เลยดีกว่านะครับ นะแล้วก็เลือกเป็นแบบสินทรัพย์ที่เป็นดิจิตอลดีกว่านะเพราะว่าดิจิตอลเนี่ยตอนนี้มันจ่าย90นะฮะ ผมเลือกเป็นดิจิตอลดีกว่านะครับ เป็น EUR USD นะฮะตรงนี้นะฮะ1อันนะครับ แล้วก็เอาเป็น EUR USD แล้วกันนะฮะ ฟึบนะ EUR USD โอเคนะครับ ไม้1นี่ไม้1นี่ไม้2นะ เหมือนเดิมนะฮะเซตไว้2ค่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เลือกตารางการเดินเงินก่อนนะฮะตอนนี้เป็น 1.90 นะครับไม่ใช่ 1.89 นะ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยก็โอเคอยู่นะฮะ6ไม้ ตามนี้นะครับอันนี้เยอะไปมั้ง20ไม่ได้ฮะ21ครับ โอเคอันนี้ก็4 5 4 4น้อยไปนะ4 5แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวล้างอันเก่าก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับจะไม่เสียเวลากันในวันนี้นะครับ โอเคนะฮะ 1.9 นะครับ ย่อหน้าเล็กน้อยนะครับเตรียมลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเลยนะฮะ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะฮะดูฝั่งนี้นะ เดี๋ยวลองดูครับเริ่มจากไม้หนึ่งครับนะไม้หนึ่งเราใช้ทุนอยู่ที่1ดอลนะครับ ผมขออนุญาตเลือกเลยฮะไม้หนึ่งนะครับ ฟึบเอาอะไรดีนะฮะ ลง put ครับ ผมลง put เลยฮะนี่นะฮะ put นะครับ ไหนหนึ่งนะพอดีว่ากลัวมันจะเสียเวลานะครับ เนี่ยผมลง put ไปนะครับไม้หนึ่งนะครับถ้าผิดเราไปไม้สองนี้นะ ถ้าผิดนะครับผิดไปไม้สองนี้นะครับ ซึ่งไม้สองเราลงที่2ดอลนะครับ โอเคนะฮะย่อหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาหน้าเต็มแหละนะฮะเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ อ่ะโอเคโอ้น่าจะเสียนะฮะไปไม้สองเลยดีกว่านะครับ ไม้สองเป็นยังไงฮะ ไม้สอง put เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเอาโปรแกรมสุ่มเลยฮะเพื่อนครับนะไม่ต้องคิดมากนะฮะ เตรียมลง put ในไม้สองนะฮะรอให้ครบ30วิก่อนหมดเวลานะครับ ลง put เลยไม้สองนะครับ ลองดูซิว่าจะรอดจากตลาด OTC ไหมโดยการใช้โปรแกรม Random Generator นะฮะ3 3 3 2 3 1 ปึบนะฮะผมลงไม้2ไปนะครับ ลงไปละเมื่อกี้เราลง put ไปรอบหนึ่งเสียนะฮะอันนี้ไม้2นะฮะ put นะครับ รอบต่อไปเป็น5ดอลนะครับ เซตไว้5ดอลแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เซต5ดอลรอไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราไปไม้2นะครับ ลองลุ้นดูซิได้ไหมนะฮะจริงๆเพื่อนๆกดตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมกดตรงนี้เอาก็ได้นะฮะ นะครับ อันนี้ดูท่าทางจะไม่รอดนะฮะ กดไม้3รอเลยแล้วกันนะครับนี่เนี่ย put รอ นะดูซิอะไรเอ่ยนะฮะ ยังเป็น put อยู่ครับเพื่อนครับ put ก็ put ครับ เราก็ put ตามเลยฮะ อันนี้ก็คือใช้โปรแกรม generate เลยนะฮะ อันนี้เป็น put นะฮะ เตรียมลง put ครับในไม้ที่3นะครับ วันนี้ผมใช้6ไม้นะครับเพื่อนครับ อย่าลองดูครับ3 2 3 1 put นะฮะในไม้ที่3ครับ ผมลง put ไปนะครับอันนี้เสียนะ แล้วเราก็เซตต่อครับไม้ที่4ลงที่10ดอลนะครับ ตรงนี้นะครับ รอไปก่อนนะฮะยังไม่ต้องลงนะฮะลงรอลุ้นตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็เซตโปรแกรมรอไว้นะครับว่าเสียไหมนะครับ อันนี้คือในไม้ที่3นะ ไม้ที่4ครับหมุนรอไว้เลยฮะ ดูซิจะเป็นยังไงครับ put นะ put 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 อีกละทำไมมัน put อย่างเดียวเลยวะเนี่ยนะฮะ อันนี้ไม้3นะครับ ผมเล่นให้ดูสัก2เกมก็พอนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรมากอะนะฮะแค่เดินเงินแล้วก็ใช้โปรแกรมกดสุ่มเอาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้น่าจะรอดนะฮะ ผมเซตไม้1รอใหม่แล้วกันนะครับ ใช้มันเสียเวลาด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะรอดนะครับเกมนี้นะ กำไรละนะครับ เรียบร้อยนะฮะกำไรครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตานี้รอไปก่อนนะ ปล่อยฟรีไปก่อนนะครับผมกดอีกทีนึง ปล่อยฟรีไปนะครับ อันนี้เซตไม้2ไว้นะครับ จริงๆในไม้1ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ไม้2ดีกว่า จะได้ไม่สับสนนะครับ โอเคนะครับ รอ 30 วิก่อนหมดเวลานะฮะ เป็นแท่งต่อไปนะ ปล่อยฟรี1แท่งนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมกดต่อ เอารอบนี้นะ ใช้อันนี้เลยนะ spin รอบนี้นะฮะ เล่น call นะครับ call นะ เนี่ยแค่นี้เองเพื่อน นะ แล้วก็ค่อยๆลงไปตามระบบนะครับ ดูให้ครบ 30 วิ ดูตารางการเดินเงินให้สอดคล้องกัน แล้วก็ทายตามที่โปรแกรมมันสุ่มออกมาให้นะครับ เนี่ยมันแค่สุ่มฮะ แล้วก็ตัด ความลำเอียงออกไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันใช้โปรแกรมนะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวความน่าจะไปจะทำงานนะ 3 2 3 1 call ไปนะฮะ ไม่ต้องดูเลยนะฮะ indicator นู่นนี่นั่น เราจะลงตามโปรแกรมก็ลงไปตามนี้นะฮะ เดี๋ยวดูต่อเลยนะ ไม้2ลงอะไรดีนะฮะ ถ้าผิดนะ เราก็ไปไม้2เลยนะครับ ไม้2เราจะลงอะไรนะ ลองดูครับ ลงที่ put นะ ไม้2นะ ลง put นะ ไม้2ลง put นะครับ ไม้2เซเวละ2ดอลนะ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ย โปรแกรมอันเดียวกันนะฮะ ผมเปิดอยู่นะ ลง put นะฮะ ในไม้2นะครับ ลุ้นอยู่นะฮะ ยังไม่หมดเวลานะ อีก30วินะฮะ ยังพอได้อยู่นะ เนี่ยมันใกล้เคียงนะ ถ้าผิดเราก็จะลง put นะ ในไม้2นะฮะ นะฮะเอ้ย มีสิทธิ์ได้ว่ะ เด้งไหม อันนี้เป็นดิจิตอลนะ ถ้าเสมอเราเสียนะครับ ผมเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ลง put ในไม้2แต่ดูท่าทางแล้วจะรอดปลอดภัยนะฮะ สบายใจหายห่วงว่า นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวได้สักเกมแล้วกันนะฮะ กำลังสวยๆนะฮะ มันกำลังมานะฮะ อ่ะโอเค ปล่อยฟรี1รอบนะฮะ แล้วเราก็ กดต่อเลยนะฮะ ในเมื่อมันไม่ไปไม้2ก็กดใหม่เลยก็ได้นะฮะ ปึ๊บ ลุ้นต่อนะฮะ call นะเพื่อนครับ call นะ call นะฮะ โอเคนะครับ เราจะลง call ในไม้1นะฮะ อันนี้เราจบแล้วนะ เมื่อกี้เราลง put เราก็ได้กำไรเราลง put เปล่าวะ put ใช่ไหมเออ put นะฮะ ได้กำไรนะฮะ อันนี้กำไรนะ นี่กำไรเหมือนกันนะ เตรียมตัวฮะ เราจะลง call นะครับ ลง call นะ เพราะมีกดแล้วนะ ตาสุดท้ายแล้วกันเล่น3เกมพอนะฮะ ชิวๆนะครับ 6 มานี่เหลือเฟือนะ แล้วก็จะเล่นในช่วงไหนก็ได้นะฮะ นี่เล่นตลาด OTC นะฮะ วันนี้วันเสาร์นะครับ อ่ะ3 3 9 3 8 3 7 3 6 3 5 3 4 3 3 3 2 3 1 จึกคอเลยฮะ อ่ะ สวยๆครับเพื่อนครับ เป๊ะดีเลยเนี่ย ลงแบบได้เขาเรียกว่าได้เปรียบได้เปรียบหน้า โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดตาต่อไปเลยแล้วกันนะฮะใจไม่ต้องเสียเวลานะฮะ ไม้2เนี่ย อันนี้ลงคอไปนะ ไม้2ลงที่2ดอลนะครับผมเซตไปแล้วนะ2ดอลข้างล่างนะฮะไม้2นะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าฮะว่ากำไรไหมนะครับ ไม่น่าจะรอดนะฮะ เดี๋ยวไม้ต่อไปครับอะไรดีนะฮะ ฟึบกดไปเลยครับ คออยู่นะเพื่อนนะ คออยู่นะฮะไม่เป็นไรครับไปไม้2ก็คอนะครับ นะฮะถ้าผิดก็ไปไม้3ต่อนะครับ นี่คอนะคอ นะอีก10วิเผื่อมันเด้งกลับมานะ เฮ้ยไม่แน่ว่ะ ได้ไหมไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้แล้วฮะ ผมลงคอในไม้2นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมกดเผื่อเลยนะฮะ ไม้3ลงอะไรนะฮะกดเผื่อไว้เลย นี่แน่ อืด put ครับไม้3ลง put นะฮะ อันนี้ call call แล้วก็ put นะฮะ put นะฮะ อันนี้ไม้3นะไม้3ลงที่เท่าไหร่นะครับ ไม้3ลงที่5ดอลนะครับ ลองดูครับว่าจะกำไรไหมนะครับ นะไม้3เราจะลงที่ put นะนี่กดไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ลุ้นครับ ผมไม่ได้เซตตรงนี้อาจจะ ดูงงๆหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยพอลุ้นพอลุ้น ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นอีก ขึ้น ขึ้นจะได้จบจบ จบ จบเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ อ้าว ได้ว่ะเพื่อนอยู่ดีมันได้ครับ แล้วผมก็ลงไม้5ไปซะงั้นช่างมันฮะ โอ้โหอะไรวะนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนครับ นะฮะเดี๋ยวผมปิดก่อนนะฮะโทรศัพท์เข้านะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับ เราดันมันได้กำไรนะไม่เป็นไรครับเพื่อนครับ เมื่อกี้ error นะเพื่อนเห็นไหมว่า error นะ error นะเมื่อกี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังได้อยู่นะ เนี่ยมันยังพอได้อยู่อันนี้คือฟลุกเลยนะฮะเมื่อกี้ผมลง call ไปนะ เมื่อกี้เราลงอะไรไปฮะเนี่ยเราจะลง put แต่ผมก็กด call มั่วมากเลยนะฮะ นะฮะ เมื่อกี้เป็นช่วงจังหวะชุลมุนมากโทรศัพท์เข้าด้วยนะ นะฮะตานี้ถือว่าแบบว่าฟลุกอะไรกันนะฮะ เฮ้ยไม่ฟลุกแล้วเนี่ยเสียเนี่ย เสียเนี่ย เสียเนี่ย ได้กำไรนะฮะโอเคไหนๆก็ไหนๆเพื่อนกันงงขออีกรอบนะฮะ อะไรวะนะฮะใหม่ครับ1ดอลนะฮะ2ดอลแก้ใหม่แล้วกันนะโอเคนะฮะเล่นอีกทีครับ เมื่อกี้สายเข้าด้วยนะฮะเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราได้กำไรแต่ว่ามันจังหวะเด้งกลับมาผมก็กดไปมั่วเลยนะฮะเมื่อกี้ก็บังเอิญฟลุกได้กำไร2ต่อนะฮะคราวนี้เราลง call นะในไม้หนึ่งนะ รอบนี้มันได้กำไรนะฮะ เราได้กำไรไม้นี้แล้วแหละจริงๆอะนะฮะแล้วก็อันนี้เราลงคอนะฮะไม้หนึ่งนะครับ อ่ะลงคอไป เร็วดิเดี๋ยวไม่ทันนะฮะโทรศัพท์มาด้วยนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ เราจะลงคอในไม้หนึ่งนะครับ นี่นะ เตรียมจัดนะครับ อัตราสุดท้ายกันงงนะฮะ4รอบนะครับเดี๋ยวลองดูฮะ3 4 3 3 3 2 3 1ผมคอไปนะฮะในไม้หนึ่งนะฮะ และถ้าเสียเราก็ไปไม้สองนี้นะ นะครับ ลุ้นครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมกดไม้สองรอแล้วกันนะฮะ เป็นยังไงนะครับ ไม้สองเฮ้ยมันตรงกลางอ่ะมันโชว์ว่าพุทธนะ ไม้สองเราลงพุทธนะฮะ ไม้สองลงพุทธนะครับ โอเคนะฮะนี่ไปไม้สองนะ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ตาที่สามนี่งงๆหน่อยนะฮะเพราะว่าไปกดผิดกดถูกแล้วสายเข้าด้วยนะครับ เนี่ยเวลาลงทุนนะเพื่อนผมเลยบอกว่าต้องมีสมาธิมากๆนะ นะครับไม่เป็นไรครับลองดูครับ ตานี้น่าจะเสียนะไม้หนึ่งนะไม้สองลงพุทธนะ นะฮะใช้โปรแกรมก็ดีครับไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะนะครับเราให้โปรแกรมสุ่มเลยจริงๆเพื่อนมีหัวก้อยโยนหัวก้อยก็ได้นะไม่ว่ากันนะ3 4 3 3 3 2 3 1 พุทไปครับ ผมพุทไปแล้วนะฮะ ไม้สองนะฮะแหมพอพุทปุ๊บแม่งเด้งขึ้นเลยนะครับ โอเคกดอีกที ต่อไปไม้3ลงอะไรนะครับไม้3ลงพุทเหมือนเดิมนะครับ ไม้3ลงพุทนะฮะ โอเคนะครับไม้3ลงพุทนะฮะที่5ดอลนะฮะจำได้ละนะครับ โอเคนะครับตานี้น่าจะเสียนะในไม้2นะครับ ต่อไปเราจะลงไม้3ที่พุทนะฮะโปรแกรมสุ่มไว้ให้แล้วเป็นพุทนะครับ รอดูครับ รอดักไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับเตรียมลุ้น ลุ้นต่อลุ้นต่อ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับเมื่อกี้นี้มันได้โบนัสมา5ดอลจำได้ไหมเพราะว่ากดมั่วๆนะฮะแล้วบังเอิญฟุกถูกพอดีนะครับ นะแต่จริงๆเนี่ยถ้าลงทุนจริงๆเนี่ยผมจะตัดขาดทุนเลยนะ อันนี้บังเอิญทำคลิปอยู่ฮะ The show must go on นะครับ ต่อไปไม้3ฮะลงพุทธครับ ผมลงพุทธไปนะครับ นี่นะครับพุทธไม้3นะฮะ โอเคนะครับ เรากดเผื่อไว้เลยแล้วกันนะฮะไม้4นะฮะ ดูฮะได้ไหมนะฮะไม้4นะครับ ไม้4ก็ยังลงพุทธอยู่ครับ โปรแกรมเลือกให้ลงพุทธนะฮะ ไม้4ลงที่10ดอลนะครับสุ่มไปครับ อ่ะผมเผื่อไว้แล้วกันนะฮะ ดูซิได้ไหมแต่ก็ลุ้นได้อยู่นะ เนี่ยจังหวะนี้อีก30วิอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ช่วงนี้มันจะเหวี่ยงมากเพื่อนเพราะว่ามันเป็น OTC นะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราเข้าใจหลักความน่าจะเป็นมันคือ Random เราก็ใช้โปรแกรม Random แม่ง Random ไปเลยแล้วกันง่ายดีนะครับเอาแบบนี้ไปเลยนะฮะในเมื่อมัน Random Indicator OTC ใช้ไม่ได้ผล Indie ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ นะใช้ตารางการเดินเงินบวกโปรแกรม Random Generator กด Random สังเกตทำกำไรได้เห็นไหมแม่นะฮะทำได้แล้วก็โม้นิดหนึ่งนะครับอ่ะเพื่อนก็ไปลองใช้ดูนะครับ ก็มาส่วนใหญ่ก็ประมาณสักไม้2ไม้3นะฮะโดยเฉพาะความน่าจะเป็นมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะเข้าใจนะว่าถ้าเรามี6ไม้เนี่ยโอกาสชนะ 98.44 7 ไม้ 99.22 8 ไม้ 99.61 ก็ไปลองปรับปรุงและลองใช้ดูนะฮะแนะนำว่าใช้โปรแกรมนี้ก็โอเคนะฮะหรือถ้าไม่มีก็โยนหัวก้อยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เรียบร้อยเพื่อนคนไหนสนใจทำกำไรจาก Binary Option สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตได้เลยนะครับสอบถามแนวทางการลงทุนติดต่อ LINE @nntd014 นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มแต่อาจจะมีกติกาในการเข้าเล็กน้อยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนนะฮะลงทุนและประสบความสำเร็จทำกำไรเยอะผ่าน Binary Option โดยใช้แอปสุ่ม Random Generator นะครับแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับสวัสดีครับ